ก็คนมันไม่รักเราแล้วเราไปรักทำไมนะ ก็รู้แล้วมันเป็นอื่นแล้วจะให้มันหวนคืนมาทำไม ทำไมไม่อยู่อย่างมีความสุขนะ มันทุกข์มากๆนะเรานะมายุ่งกับใครนะ กั้นลมหายใจมันดูซิสัก5 นาทีเดี๋ยวมันอะไรทุกข์กว่ากัน ไอ้ที่มันทุกข์มันทุกข์จริงหรือเปล่า
ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งอธิบายชีวิตให้ใครเข้าใจหรอก เพราะสุดท้ายแล้ว เขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากจะเชื่ออยู่ดี
สำคัญกับสำรอง มุมมองมันต่างกัน สำคัญได้ครอบครอง ส่วนสำรองได้ยืนมองเขารักกัน
อยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย และตายให้มีคนจำ
เผื่อใจรักตัวเองอะ ในวันที่เขาไม่ต้องการด้วยนะเว้ยเพื่อน
ลืมฉันไปเถอะนะ อย่ามารักฉันเลย เพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคย ฉันมันไม่คู่ควรจะได้รักใคร ไม่ดีพอจะยัง
คนเราอ่ะ มันน่ากลัวตอนไหนรู้ปะตอนที่หมดความอดทนแล้วอ่ะ ตอนที่เข้าใจแล้วก็รู้สึกตัวเองว่าเราไม่จำเป็นต้องทนกับอะไรแบบนี้เลยอ่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใจตัวเองมาเจ็บซ้ำๆแบบเนี้ย พอถึงวันนั้นน่ะนะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่ ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะไม่อยากจะทน
มีพร้อมมันก็มีเธอ อยู่แต่ตรงนี้กว่าไม่อยาก